สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับวันพุธที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังลอยกระทงนะเมื่อวานนี้ลอยกระทงนะครับสำหรับใครที่ไปลอยกระทงก็ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยนะครับก็วันนี้เริ่มต้นใหม่กับชีวิต <coughs> ไม่ว่าจะเดินทางไปทางไหนนะครับหมายความว่าใช้ชีวิตประจำวันยังไงนะครับขอให้มีโรคเอ้ยขอ ขอให้มีโรคขอให้มีโชคลาภนะครับ ขอให้มีเงินเข้ามานะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับผม อ่ะหวยมาเลย์นะครับเมื่องวดที่แล้วมาเลย์วันอาทิตย์ผลออกเจ็ดสี่ศูนย์สามหนึ่งนะครับสามตัวแตกตรงชุดเน้นอันนี้ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ตามหวยมาเลย์ของแอดแทนนะครับผม ถูกเข้าบ้างเออถูกเข้าบ้างถูกบ้างผิดบ้างนะครับผมถ้ามาก็มาเต็มถ้าไม่มาก็ไม่มาเลยเช่นกันนะครับ หวยทุกหวยสูตรทุกสูตรมีเข้ามีมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเพราะฉะนั้นก็ห้าสิบ ห้าสิบกับไม่มีใครยังรู้นะเอาเป็นว่าทุกคนที่เข้ามาติดตามก็อย่าได้หวังว่า มันจะต้องถูกทุกงวดเนาะมันเป็นไปไม่ได้นะครับนี่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูลและการนำไปนำไปลงทุนเนาะ <coughs> เด่นวันนี้นะครับจับได้นะครับเด่นศูนย์ห้า มากับ หนึ่ง หก สาม เจ็ดนะครับศูนย์มาศูนย์ห้าครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ห้ามาห้าหนึ่งครับ ห้าหก ห้าสาม ห้าเจ็ด หลักร้อยแอดก็เอาสี่ สี่กับเจ็ดนะครับหมายความว่าช่วงนี้เดินอยู่ที่บนเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันหลุดไป สี่ศูนย์ห้าครับสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์สาม เมื่อก่อนออกสี่ศูนย์เจ็ดเนาะถามว่ากลับมาอีกไหม ไม่รู้ สี่ห้าหนึ่งนะครับสี่ห้าหก สี่ห้าสาม สี่ห้าเจ็ด แต่ถ้ามันไหลบน นะสี่เจ็ดเนาะไปดูสถิติเอานะครับถ้ามันไหลบนสี่เจ็ดก็ต้องจับไว้นะครับแต่ตอนนี้แอดจับร้อยมาเป็นสี่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันจะออกเจ็ดอีกก็สี่ห้าเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดเนาะ อืม เน้นไปที่นะครับ เน้นเน้นไปที่ ศูนย์ห้านะครับ ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ด สี่ศูนย์ห้าครับ สี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่ห้าเจ็ด นะ สำหรับแนวทางหวยมาเลย์นะถ้ามันยังวนอยู่ที่ สี่กับเจ็ดเนาะก็จัดไปครับตามนี้ครับสำหรับแนวทางวันพุธที่เก้าพฤศจิกายนนะครับผมก็ มินแทนขอให้โชคดีครับสำหรับวันนี้